TTR Academy ครับ 5 อันดับ 5 รางวัล อันดับที่ 5 ในคลาสของ University ครับ 119 ครับ นันทวัฒน์ชำนาญ อันดับที่ 4 ครับ 126 ครับ เจ้าบัสสุรศักดิ์ดาเก่ง อันดับที่ 3 ครับ หมายเลข 104 ครับ จิรพัฒน์จิรปณีต อันดับที่ 2 ครับ 111 บัณฑิตรัตดาแย้ม และอันดับที่ 1 ครับ 101 ต้าอนันทรตั้งเนียนหน้าชาย เชิญเลย เราจะมอบจากอันดับที่1ถึง5นะครับ ขึ้นโพเดียมก่อนแล้วมอบ1ถึง5เชิญครับพี่ต้ารองเท้าแห้งแล้วเหรอ <laughs> มอบ1ก่อนเลยครับ ให้เรียนจากอันดับ1 2 3 4 5มา มินิ ครับครับ ตอนภาคพี่ก็เหมือนภาคน้องๆแข่งกันนะครับ <laughs> พี่ก็ภาคไม่จริงจังเลยบอกตรง <laughs> พร้อมพี่นันครับ พี่นัน ทำไปสิครับมอบเสร็จหันตรงโพเดียมหนึ่งแล้วหันมองกล้องแล้วยิ้มครับขมแมวพุงฮึบมองกล้องรุ่นมองรุ่น1 2 3ตับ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 จบขอบคุณครับ <laughs> คลาสที่2ครับรุ่น high school ครับ2อันดับ2รางวัลครับอันดับที่2 114ไพศิษฐ์สาเพิ่มทรัพย์ครับ อันดับที่1 105ธีรพัฒน์เอี่ยมจินดา high school 2อันดับ2รางวัลครับ พี่นันก็ยืนรอครับนักแข่งขึ้นมาครับมอบ1ก่อนครับ เนี่ยเพิ่งจะเห็นหน้ามันเนี่ยเพิ่งจะโผล่มาเห็นหน้าเนี่ยนะ มุบมิบมุบมิบมุบมิบมาแข่งเป็นรุ่นล่องหน ไพศิษฐ์ครับตัวแทนครับมีไหมครับ เชิญครับฮะ ได้ครับแล้วนักแข่งขึ้นโพเดียมครับพี่นันก็หันครับเดินไปโพเดียมอันดับหนึ่งครับ หันมองพิตตี้หนึ่งทีครับหยิบถ้วยครับ หยิบของรางวัลครับแจกนะพิตตี้เข้าหาครับพิตตี้เข้าหาครับรับถ้วยสองครับรับถ้วยก่อน หัดไว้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  ยืนเสร็จแล้วยืนโพเดียมหนึ่งครับนิ่งๆแล้วมองกล้องมองกล้องมองกล้องพร้อมครับสามเดี๋ยว จำจุด mark ด้วยโอเค ฮันแน่ เต็มไอ้เต้ยมองกล้องอย่าก้มต่ำโอเคโอเคโอเค ไอ้พวกนี้ที่ไว้ใจไม่ได้สักคนเลยจริงๆ อันดับที่สามคลาสต่อไปครับ Primary School ครับ Primary School 2อันดับ2รางวัลครับอันดับที่2หมายเลข123ครับวสิทธิพลครับ อันดับที่1หมายเลข112ครับธวัชชัยนิยกิจอยู่หรือเปล่าวิ่งอยู่ไม่ใช่เหรอ ไปแจกไอ้แท็กเลยครับถ้างั้น ข้ามก่อนไหม ข้ามก่อนนะ mark ไว้ครับ Primary School เก็บไว้ก่อน เอาไงหรือรับเลย รับไปนี้ไปรู้ไป มันก็ไม่ได้รูปอยู่ดีป่าวะ เอาซ้อมแจกไปนั้นซ้อมแจกไปซ้อมแจกเดินเดินไปหนึ่งหันขวารับถ้วยก่อนรับถ้วยก่อนให้นักแข่ง รับของรางวัลของชำร่วยให้นักแข่งถอยหลังไปที่สอง รับถ้วย มอบครับ วายไม่จริงใจเลยมึงเนี่ย กลับไปอยู่ที่หนึ่งอยู่ที่หนึ่งหันมองกล้องซ้อมซ้อม ซ้อม โอเค ซ้อมซ้อมซ้อม อีกหนึ่งรุ่นครับ Kindergarten 4 อันดับ 4 รางวัล ถ้าไม่อยู่ขอตัวแทนเลยนะจ๊ะ อันดับ 4 หมายเลข 112 ครับดนัยพัฒน์รุจิวิพัฒน์ครับ อันดับที่ 3 หมายเลข 115 ครับทวัชชัยสิริธนไพศาล อันดับ 2 หมายเลข 114 ครับฮารินครับ อันดับที่ 1121 สิริการ ไปแจกไปดักโค้งที3แจกกันไหมไปโบกมารับถ้วยก่อนมา ไม่เดี๋ยวนะ ถ่ายอามินี่ลูกยืนแช่ไปเลยครับขนถ้วยมาให้หมดให้มินี่ถือให้หมดอ่ะไปอันดับหนึ่งอันดับหนึ่ง อันดับหนึ่งอันดับหนึ่ง ต่อไปจะเป็น Special Racing Club ครับ ถ่ายรูปด้วยมอบถ้วยต้องถ่ายรูปมองจะมองพี่มองที่กล้องดิห้ามมองพิธีกรดิ โอ้แล้วมินนี่ส่งภาพให้น้องเลยนะไปโพสต์เรียงเลย อ่ะเรียบร้อยครับต่อไปขอบคุณพี่นันซ่าครับขอบคุณครับต่อไปในรุ่นของ Special Racing Club ครับ แล้วก็รุ่นของ Lancer EX and My Friend คุณวรวิทย์ก่อเกี่ยวอุดมครับจะเป็นผู้มอบรางวัลครับผู้จัดการฝ่ายส่งเสริมการตลาดบริษัท Nitto Exhaust Thailand จำกัด Nitto Header Turbo สรุปใครคิดสโลแกนพี่บีใช่ไหม นายกนยงเหรออ๋อเหรอ Special Racing Club ครับเริ่มคลาสแรกกับคลาส Open ครับ2อันดับ2รางวัลอันดับที่2หมายเลข163ครับตุลพาทีทิน อันดับที่1หมายเลข1ครับ101ต้าอนันทรครับมาครับ ไปไหนแล้ววะ ยังอีกยังไม่มาอีก <laughs> อ่ะเชิญครับพี่ต้นมอบจากอันดับที่1ก่อนครับถ้วยรางวัลและ ถ้อยเสียจาก Nitto Header Turbo อ๋อนายงเป็นคนคิดสโลแกนนี่นะ คนมอบเป็นแบบนี้พี่นานดูครับรับปุ๊บกลับหลังหันมองกล้องครับ มองกล้องครับไม่ต้องมองกูครับจำไว้นะ ตับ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  สองแฟดเรียบร้อยครับ ต่อกับ class A ครับ class A class A อัน4อันดับ 4 รางวัลครับ ของ Special Racing Club Class A อันดับที่ 4 ครับ หมายเลข 133 ครับ วิบูลย์พลตื้อครับ อันดับที่ 3 หมายเลข 134 ครับ เอกศักดิ์นุสายลำ อันดับที่ 2 หมายเลข 149 ครับ สถิตศรีเจริญตา และอันดับที่ 1 148 ปาริวัฒน์เมธาเสียสกุล Special Racing Club Class A เชิญจ้า มาครับ เรียนเชิญครับ ขออันดับ 1 กับ 2 นะครับ รับแทนปริวัติและสถิตที โอเค พร้อมครับ เชิญครับนะ นี่จะแข่งกันทั้งปีจะมีปลายท่อเสียงที่ตกคนละกี่ใบวะเนี่ย โหตกสิ้นปีแล้วติดท่อที่ตก8ใบออกท่อ อ่ะมาครับ ถือถ้วยเข้าไปหน่อย โอเค ขอบคุณครับต่อกับคลาส B นะครับ Special Racing Club ครับ 5 อันดับ 5 รางวัล Special Racing Club Class B ครับ อันดับที่ 5 ครับ หมายเลข 135 ครับ บารมีพงศรีดา อันดับที่ 4 ครับ หมายเลข 136 ครับธีรนาถศิลาคุป อันดับที่ 3 หมายเลข 145 ครับ บุณากรศิลาคุป อันดับที่ 2 หมายเลข 123 ครับวสิทธิพล และอันดับที่ 1 ครับ หมายเลข 137 ครับ คมสันโถสกุลครับ นี่คือคลาส B Special Racing Club ครับ เรียนเชิญเลยครับ คุณวรวิทย์ก่อเกียรติอุดมครับ ผู้จัดการฝ่ายส่งเสริมการตลาดบริษัทนิโตเอ็กซอสไทยแลนด์จำกัดนิโตเฮดเดอร์เทอร์โบ ยินดีด้วย เสร็จแล้วอย่าลืมครับอย่าเพิ่งกลับบ้านเอารถคันเดิมแหละออกไปข้างนอกครับ ไป time attack slalom ครับมีของรางวัลให้อีก 100 บาท ใครเร็วสุด เชงนอกวงเท่าไหร่ก็ได้ไม่ว่าครับ แต่ค่าสมัคร100เดียว เชื่อผมไปสัก10 คนคนละพันใครชนะโกยกองกันไป สองแฟดพร้อมยิ้ม1 2อึ๊บพึบเรียบร้อยขอบคุณครับ ต่อกับด้วย Retro Group A ครับ Retro Group A 5 อันดับ 5 รางวัลครับ Retro Group A อันดับที่ 5 ครับ หมายเลข 139 พี่สุเทพพิงเพราะ อันดับที่ 4 หมายเลข 186 ครับวชิระพงศักดิ์วิริยานนท์ อันดับที่ 3 หมายเลข 138 ครับเฉลิมเกียรติจันขำครับ อันดับที่ 2 หมายเลข 146 เมืองเพียวสุจิตกุล มาอย่างมาแล้ว อันดับที่ 1 หมายเลข 153 ครับเศรษฐวิทย์คุณารัตน์อังกูลครับ แหม500 SX เกือบไม่ได้กลับ <laughs> เอาจนรอดจนได้ แข่งจบรถสวยเจ็บนิดหน่อยช่างมันครับเจอกันใหม่พีระสิงหาคมเชื่อว่าสนามแตกแน่นอน นะฮะ มาก็จับจองที่จอกันดีๆอ้าวพร้อมอันดับที่5ยินดีครับ มองกล้องกลางพร้อมพับนิ่งก่อนจ้ะ สวยงามแจ่มจรัสไปครับต่อกับ Retro Group B ครับ5อันดับ5รางวัลครับ Retro Group B อันดับที่5หมายเลข144ครับณภัทรถนัดโยธินครับ อันดับที่4ครับหมายเลข143ครับตันติกรพรหมสบุตร อันดับที่3หมายเลข142ครับสมพรแข่งขัน อันดับที่2หมายเลข140ครับมิสเตอร์มาเชล และอันดับที่1ครับหมายเลข141ครับเอกพันธ์โมสันเทียครับนี่คือ Retro Group B เดี๋ยว พี่ต้นนิโตะอยู่มอบต่อนะครับกับ Lancer EX and My Friend นี่ รับกันไปครับ brake cleaner จากไวส์เพราะรักรถจึงไว้ใจอันดับที่1ก็ ท่อเสียจากนิโตะเฮดเดอร์เทอร์โบครับเร็วแรงไร้ขีดจำกัด นี่มีสาวสวยจาก Speed Up จาก BK Class ว้าว ขอบคุณครับต่อไปเราจะไปกันต่อกับ Lancer EX and My Friend ครับ เริ่มจากคลาส A ครับหนึ่งเดียวคนนี้เท่านั้นครับหมายเลข152ครับเกื้อธนินคงดีครับนี่หล่อเลยดิยิ้มไม่มันจะเดินรับหมดนะโอเคมา ตามนั้นครับรองเท้าพี่เท่มากครับ <laughs> เหลือบไปเห็นพอดี <laughs> ยอดเยี่ยมแจ่มแจ๋วไปกันต่อกับ A2 ครับ Lancer EX My Friend 5 อันดับ 5 รางวัล อันดับที่ 5 หมายเลข 157 ครับ ธีรวัฒน์พรหมพันธกร อันดับที่ 4 ครับ 158 ปิงปองวรชาติวัฒน์ครับ อันดับที่ 3 156 สลาวุธวงคำวงศา อันดับที่ 2 ครับ หมายเลข 154 ครับ บุญยกรพานีพักปัญญา และอันดับที่ 1 ครับ หมายเลข 155 ปฏิวัติกันหาเลิกครับ ว้าว มาครับ โอ้นี่โตจัดให้ว่า สนามหนึ่งขนไปท่อมากี่ใบวะเนี่ย <laughs> เห็นนะ10 กว่ารุ่นต้องมี50-60 ใบอะเนาะ ช่างภาพบอกช่างภาพยังไม่ได้นะครับบอกข้างหูผมเนี่ยครับ <laughs> ช่างภาพก็มีรถนะ ช่างภาพก็มีเบรกนะ brake cleaner นะ <laughs> เอามองกล้องครับนี่ต้องแบบนี้ต้องโชว์ไว้แบบนี้นี่ขายของเป็น ขายของเป็นซื้อ ไปต่อกับ A3 ครับ A3 4 อันดับ 4 รางวัลครับ อันดับที่ 4 หมายเลข 161 ครับ สงกรานต์เชี่ยวชาญครับ อันดับที่ 3 หมายเลข 162 ครับ อนุสรณ์เชี่ยวชาญ อันดับที่ 2 หมายเลข 159 ครับ สุพรรณบูชายัน และอันดับที่ 1 หมายเลข 160 ครับ มารุตผลิพันธ์ครับ โอ้โห ถ้วยรางวัลเราไม่เท่าไหร่ ท่อนิโตะกับเบรคคีเนอร์เนี่ย ถ้าใครโพสต์ขายจะประจานเดี๋ยวก่อน <laughs> ยินดีครับ แข่งในสนามปลอดภัย มีรางวัล มีเกียรติ มีภาพ รูปภาพทั้งหมดนะครับ ไปตาม save เก็บได้เลยนะ ที่เพจ PT Maxnitron Motorsport นะครับ รูปละ 10 บาทครับ ขอบคุณครับ รอเล่นนะ ไป save ฟรีนะ ใช่ไหมช่างภาพภาพให้ฟรีใช่ไหมโอเคโอเค ถึงรุ่นไหนแล้ววะลืม A4 ป่ะ A4 ใช่ไหมแมนบอ A4 บอนั่นแหละ A4 แหละ <laughs> อันดับที่ 5 ครับ หมายเลข 167 ครับณัฐวุฒิยิ่งมีสมบัติครับ อันดับที่ 4 หมายเลข 168 ครับ ประยุทธ์สุขสำราญ อันดับที่ 3 165 ตุลพาทีทิน อันดับที่ 2 ครับ 164 สรศักดิ์สุริยะ และอันดับที่ 1 ครับ หมายเลข 166 ครับ อุทิศลักขพลครับ ลักขรพล เร็วสุดจำได้ เชิญเลยครับ นี่มาแล้ว จีจาร์ดเนี่ยรุ่นนี้ถ้วยรางวัลและท่อเสียจากนิโตเฮดเดอร์เทอร์โบครับ ในโพเดียมเดือนก็ได้ผลิตภัณฑ์จากไวส์เพราะรักรถจึงไว้ใจ อย่าลืมนะ ภาพทั้งหมดอยู่ในเพจของ PT Maxnitron Motorsport นะครับ ไปดึงเก็บ save โพสแฮชแท็กมาว่า PT Maxnitron Racing Series ด้วยบองกล้องจ้ะ2แฟต3แฟตจบเรียบร้อยขอบคุณครับ รุ่นสุดท้ายของ Lancer EX My Friend ครับ 5 อันดับ 5 รางวัลครับ อันดับที่ 5 173 ครับ เฉลิมชาติแดงประยูนครับ อันดับที่ 4 หมายเลข 172 ครับศิรพจน์ไข่เจริญครับไข่เจริญครับ อันดับที่ 3 หมายเลข 171 ครับ อัศวิน อัศวีนารักษ์ อันดับที่ 2 หมายเลข 170 ครับสรวิทย์วีระสกุล และอันดับที่ 1 ครับ หมายเลข 169 ครับ กิติพัฒน์เสพลครับ นี่เชิญครับนี่มีเสมอไหลมีขิงด้วยโผเดียมาเสมอไหลอีกเอาเก็บความแค้นไว้ครับ ไปเจอกันสิงหาพีระเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน เนี่ยน้องพิตตี้ชุดนี้มอบรางวัลแข็งขันเป็นระเบียบถูก pattern ดีจริงๆดีจริงๆดีจริงๆนี่ยิ้มมองเนี่ยมองนี่มองนี่ เอาละขอบพระคุณแลนเซอร์เยนไมเฟรนจ้าขอบคุณคุณวรวิทย์ครับพี่ต้นนิตโตะขอบพระคุณมากๆครับ เดี๋ยวรุ่นต่อไปประธานเอแจกเองนะ โรตัสขับมายังอ่ะ โอ้โหอยู่ตรงนี้เราดันมาตกใจหมดเลยอ้าว โรตัสขับมาคลาส A ก่อนนะ4อันดับ4รางวัลครับอันดับ4184ครับกฤษดาเบญจมงคลชัยครับ อันดับ3ครับ180เมืองเพียว อันดับ2 179ครับทิติกรอักษรสมแล้วก็อันดับ1คนเดิมเมื่อวานเนี่ยใช่ไหม178เศรษฐวิทย์มาเลยครับเชิญครับ นี่ เท่มีสไตล์อันดับหนึ่งตลอด มาอยู่ไหนอยู่ไหน มา เชิญเลยจ้า ขายของขายของเวลากำอย่าบังยืดยี่ห้อนี้กระป๋องอ่ะ ดูเคยดูก็มาดีค้าเปล่าเวลาเขา tie-in อ่ะอย่าไปบังยี่ห้อเขาโอเคโอเค ถุงกิโตะถุงกิโตะขึ้นมาถุงกิโตะถุงกิโตะ โอเค ช่วยขายของหน่อย มาครับปิดท้ายที่คลาส B 3อันดับ3รางวัลครับอันดับที่3 182ครับวัฒนาตันประเสริฐครับ อันดับที่2ครับหมายเลข183ครับอนุพงษ์ท่าสะดวกครับ และอันดับ1ครับ181กิติศักดิ์บุญโตมา เจอกันใหม่สนามพีระก่อนกลับไปแวะสลาล้อมให้ผมด้วย แชะ3แชะ2แชะนี่ อะไรจะแลกไว้กับนิโตะ <laughs> อ่ะได้ตามสไตล์ถือถ้วยได้ขอบพระคุณครับ สาวสวยยิ้มแฉ่ง สวัสดีเจอกันใหม่สนามพีระสิงหาคมนะเจ๊